มื้อนี้ยายสิมาอ่อมหมูสามชั้นเด้อจ้า มันหลายต้องลวกเอามันมันถิ่มก่อนเด้อจ้า อ่อมหมูใส่ผักชีใส่มะเขือใส่ผักกะแยงจ้า ลวกเอาน้ำถิ่มก่อนจ้าเพราะว่ามันหลาย อ่อมจ้าอ่อม อันนี้ใส่มะเขือลงไปค่ะ ใส่มะเขือลงไป โอ้ยหมูค่ะ โอ้ สำลัก ใส่หมูลงไปแล้วก็เครื่องปรุงลงไปค่ะ น้ำปลาร้าลงไปนิดหน่อย เดี๋ยวก็ใส่ผักชีทีหลังนะคะ ค่ะตามด้วยข้าวคั่วจ้ะ ใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะให้มันหอมๆจ้ะ ใส่ข้าวคั่วเสร็จแล้วก็เป็นผักชีผักกระแยงค่ะ ผักชีผักกระแยงต้นหอมนะคะ นี่ค่ะ จ้ะ หอมหวนหวนเลย หอมหวนหวนเลยจ้า ไปกินกันเลยจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้มากินอ่อมหมูจ้าอ่อมหมูใส่ผักชีเลยใส่ ต้นหอมแล้วก็ ผักกระแยงจ้าแล้วมะเขือ มากินนำกัน ก่อนกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อจ้าไม่ต้องเปลี่ยนเลย YouTube หืม ปลาเหนียวมาได้ละหลายมื้อแล้ว แซ่บแซ่บแซ่บ เออมากินนำกันเลย ต้องเอาหมูไปลวกน้ำร้อนถิ่มกันจ้า เพราะว่ามัน <laughs> สามชั้นล้วนๆนะ ลวกถิ่มจักหน่อยมันบ่สามชั้นแม่นเนื้อแดงก็ลวกค่ะลวกออกจักหน่อยมันจัง มันดีรู้สึกดีนะ ข้าวก็ฮ้อนแกงก็ฮ้อน <coughs> ออมอีสานแท้เด้อจ้ะ ขั้นตอนก็เฮ็ดได้เบิ่งแล้ว แกงอ่อมมันต้องใส่ข้าวคั่วจักหน่อยจ้ะ <coughs> ใส่ข้าวคั่วจักหน่อยหนึ่ง โอ้ ข้างนี้เมื่อก็กินข้างนี้ <laughs> กินได้ทั้งสองข้าง ถนัดทั้งซ้ายทั้งขวาจ้ะ ผักก็มีบักเขือ ผักชีลาวต้นหอมแล้วก็ ผักกระแยง ใส่หลายๆผักก็ได้จ้ะ แห้งแซ่บ ใส่หลายกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าอย่าขาดผักกะแยงกับผักชีลาว กับต้นหอมค่ะ ขาดสามผักนี่บ่ได้ มันก็สิบ่ค่อยแซ่บ บางคนอ่อมใส่กะหล่ำปี ก็ได้ แต่ว่าให้ใส่พวกผักชีลาวผักกะแยงนำ มันจะสิหอม อ่อมเนื้อ อ่อมหมู อ่อมไก่ได้แบบสูตรเดียวกันนะจ๊ะ มื้อเช้าสิไปหาเสือฮ้องไห้ มันบ่มี มันหมด ก็เลยเอาหมู <laughs> บ่แม่นน้อยเด้น่ะ ส่ำถุงละ 5 บาทพุ้นเด้ คันเฮ็ดแบนๆ ออกอะ <laughs> กินหลาย แซ่บ แซ่บ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า กินบ่หมดดอกจ้า มันหลาย คันเอามาหน่อยมันก็บ่งาม ให้มันมีติดถาด ให้มันหลายๆ สินะ